สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาฟังนิทานสอนใจ เรื่องของหินอ่อนครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อิตาลี ในวันที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งกรุงโรมสร้างเสร็จ และเปิดให้คนเข้าชมเป็นวันแรก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีความวิจิตรงดงามมาก พื้นของพิพิธภัณฑ์ปูด้วยหินอ่อนอย่างดี แต่ที่ทำให้ผู้คนฮือฮามากที่สุด เห็นจะเป็นหินอ่อนแกะสลักรูปม้าขาว ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องโถงของพิพิธภัณฑ์ หลังจากผู้คนพากันกลับไปหมดแล้ว พื้นหินอ่อนก็พูดขึ้นว่า นี่แน่หินอ่อนรูปแกะสลัก ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนที่มาที่นี่ ถึงเอาแต่เหยียบย่ำฉัน ไม่มีใครชื่นชมฉันเหมือนที่ชื่นชมเธอเลย หินอ่อนแกะสลักรูปม้าก็ถามไปว่า เธอน้อยใจหรือเปล่านะ พื้นหินอ่อนก็ตอบว่า เปล่าหรอก ฉันไม่ได้น้อยใจหรืออิจฉาเธอเลย ฉันดีใจมากที่เธอเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน แค่ไม่เข้าใจเท่านั้น ว่าทำไมเราจึงได้รับการปฏิบัติที่ต่างกันนัก ทั้งๆที่เราก็เป็นหินอ่อนเหมือนกัน หินอ่อนแกะสลักรูปมาก็พูดกลับไปว่า แล้วเราก็มาจากถ้ำแห่งเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน จากทีมงานเดียวกันเสียด้วย พื้นหินอ่อนก็พูดว่า นั่นนะสิ ฉันถึงได้ไม่เข้าใจอยู่นี่ไง ความยุติธรรมไม่มีในโลกนี้หรืออย่างไรกันนะ หินอ่อนแกะสลักรูปม้าตอบกลับไปว่า ใจเย็นๆก่อนจ้า พื้นหินอ่อนเพื่อนรัก พื้นหินอ่อนถามกลับ เธอมีคำอธิบายดีๆหรอ หินอ่อนแกะสลักรูปม้าก็พูดต่อ เอาอย่างนี้ เธอจำเวลาที่เขาเอาเราออกมาจากถ้ำและพาไปยังที่แห่งหนึ่งได้ไหม พื้นหินอ่อนตอบว่า ได้สิ เขาพาพวกเราไปยังห้องใหญ่ๆแห่งหนึ่ง แล้วเราก็ได้พบกับตาแก่คนหนึ่งที่โหดร้ายสุดๆ ตาแก่นั่นเอาค้อนมาทุบฉันเสียระบมไปหมดทั้งตัว ฉันละโกรธจริงๆเลย ฉันแข่งขืนต่อต้านเสียยกใหญ่ ไม่ยอมให้เขามาทำอะไรฉันได้เลย หินอ่อนแกะสลักรูปมาก็พูดต่อ นั่นแหละจ้าคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงเป็นที่ชื่นชมของผู้คน ในขณะที่เธอต้องถูกคนอื่นๆ เหยียบย่ำ ทั้งๆที่เราก็เป็นหินอ่อนเหมือนกันแท้ๆ พื้นหินอ่อนก็ตอบกลับไปว่า เอ๊ะ เธอยิ่งพูดฉันก็ยิ่งงงนะ หินอ่อนแกะสลักรูปม้าอธิบายต่อ อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะเธอต่อต้านเขาเป็นการใหญ่ เขาจะทุบตีดัดแปลงให้สวยงามอย่างไรเธอก็ไม่ยอมเสียทีเดียว เขาจึงตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรกับเธอมากไปกว่าเอาเธอมารองพื้น แต่สำหรับฉัน ฉันเข้าใจว่าเขากำลังจะทำให้หินอ่อนอย่างฉันมีคุณค่า และแสดงความสวยงามตัวตนออกมาให้มากที่สุด ฉันจึงยินดีที่จะให้เขาใช้อุปกรณ์ต่างๆกับฉัน ทั้งค้อนทุบ ทั้งเหล็กแซะ และอะไรต่อมีอะไรที่เขาคิดว่าเขาต้องใช้เพื่อทำให้ฉันกลายเป็นหินอ่อนที่มีคุณค่าขึ้นมาได้ พื้นหินอ่อนถามต่อแล้วเธอไม่เจ็บบ้างหรือ หินอ่อนแกะสลักรูปม้าตอบว่า เจ็บสิ เจ็บจะแย่ แต่ฉันอดทนอดกลั้นมาก ฉันอดทนจนได้รูปร่างที่สวยงามอย่างนี้ และมันก็คุ้มค่า เพราะความอดทนของฉันทำให้ฉันกลายเป็นหินอ่อนที่มีความสวยงามและมีคุณค่า ให้ผู้คนชื่นชมได้ในที่สุด พื้นหินอ่อนเข้าใจทันทีว่า หากในวันนั้นมันอดทนให้มากพอ ไม่ย่อท้อต่อความเจ็บปวด วันนี้มันก็อาจจะได้กลายเป็นหินอ่อนแกะสลักที่สวยงามชิ้นหนึ่ง เคียงคู่เพื่อนของมันอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เป็นได้ นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า การที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนดีได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องได้รับการขัดเกลาจิตใจ และเจียระไนพฤติกรรมจากผู้เป็นพ่อแม่ และครูบาอาจารย์เสียยกใหญ่ โดยอาจจะมีวิธีที่ขัดใจเด็กๆอยู่บ้าง บางครั้งการสั่งสอนของผู้ใหญ่ก็ต้องใช้ค้อนทุบระเบียบวินัยให้เข้าที่ ใช้เหล็กแซะเอานิสัยที่เสียๆออก ซึ่งในทีแรกเด็กๆมักจะไม่เข้าใจและต่อต้าน แต่เมื่อโตขึ้น เขาจะได้ประจักษ์กับผลงานชิ้นโบแดงที่ผู้ใหญ่สร้างสรรค์ไว้กับเขา ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นที่ชื่นชมของสังคม และนำไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็เหมือนกับหินอ่อนที่ถูกทุบ ถูกแกะ ถูกแซะด้วยประสบการณ์และความล้มเหลวต่างๆ บางคนถูกคนอื่นดูถูกเหยียดหยาม แต่ถ้าคนคนนั้นมีความอดทน และมุ่งมั่นต่ออุปสรรคต่างๆ ก็จะทำให้เราเรียนรู้ และปรับเปลี่ยนวิธีการให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราก็ให้คิดซะว่าเป็นสิ่งที่กำลังจะมาเจียระไนชีวิตของเราให้งดงามและมีคุณค่ายิ่งขึ้นครับ และอย่าลืมติดตามน้องมาจิดด้วยนะครับ มาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ขอบคุณและสวัสดีครับ